กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปติดตามตัวเลขกับแม่เรียนครับ เป็นมื้อสุดท้ายวันที่ สิบหก พอดีเป๊ะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะวันหวยออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับโอ้ลอตเตอรี่ก็มาพอดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> ผ่านไปแล้วครับ ให้มีโชคใหญ่กับแม่เรียนครับท่านผู้ชมให้มีโชคใหญ่กับคุณแม่เรียนเด้อครับท่านผู้ชมสิโทรถามแม่เรียนว่าฝันดีหรือยังเนาะครับเนาะ แต่ผมยิน แต่ผมยินข่าวว่าเพิ่นคันมือหยาบๆได้ครับช่วงกลางดึกเนาะครับเนาะ คันมือเมื่อคืนนี่ครับ สิเป็นเลขสามตัวแดงจึงคืงหรือสองตัวแดงจึงคืงตัวใดก็ไปรับชมกับแม่เรียนกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงสิโทรหาครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราตรงนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะให้มีโชคใหญ่คือพญาสร้างใหญ่สร้างสามหัวนี่ครับท่านผู้ชม ไปรับชมตัวเลขกับแม่เรียนกันครับ ว่าผีหน้ามาบอกตัวใดอีกเนาะครับเนาะสวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็วันที่สิบหกเลยแม่เรียน
เออมันสี่สิบหกจ้ะ
<laughs> เลขออกเนาะครับเนาะคุณแม่เรียนฝันอยู่บ่ล่ะครับ
เออ บ่แม่บ่ฝันเลย
โค้งสุดท้าย
แต่ว่าแบบกันว่ามาย้ำตัวเก่าให้ เอฟซี
ครับ
เออโชคให้หมานเด้อมื้อนี้เลขออกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดลบันดาลให้ อะไรออก เลขของแม่เด้อ
ครับ
ว่าแม่มาย้ำตัวเก่าว่าให้ซื้อเด้อนี่ตัวม้วนนี่ละสามศูนย์
ครับ
กับเก้าเจ็ดกับ
เก้า
ใส่สี่ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับสี่สองห้านี่ละแค่นี้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เรียน
แต่ว่าให้ยับเป็นนี่นะ
อันเว้าใหม่นะครับมันเก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้ากันแน่
เจ็ดเก้า
โอ้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแม่เรียนว่าเก้าเจ็ดว่าหั่นน่ะก็กลับกันไว้เนาะครับเนาะ
เออรับกันไว้ก็ได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมันก็บ่หลายตองดอกเนื้อฝัน
ครับ
แต่เล็กโทรมาบอกจะไอ้ ไอ้ที่ก็น้าหมอหยังดอกมันว่าฝันดีอยู่กับ เคยโทรมาบอก
ครับคุณแม่เมื่อคืนเมื่อคืน
ที่โชคที่ราบที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เรียนให้ดึงมือดึงตีนใส่ฟองอยู่ล่ะฮะ
เมื่อคืนแม่ฝันบ่ครับ
พ่อแม่บ่ฝันเลยนอนเฉย
โอ้บ่ฝันเลยเนาะครับเนาะ
ๆบ่ฝัน
ครับครับบ่ฝันก็บ่เป็นหยังคุณแม่ก็เอาตัวเก่ามีตัวใดก่อนนะครับเว้าชัดๆเจนๆเนาะครับเนาะ เพิ่นสิได้มั่นใจ เอฟ ซี
ฝันตัวในข้องูนั่นก็ ตีหา
ครับ
แล้วฝันว่านั่นคนเอาเห็ดมาขายให้นั่น สี่ สองห้า
ครับสี่สองห้าสี่ร้อย
แล้วฝันก็เออฝันตัวสุดท้ายนั่นฝันว่าเห็นได้อันนั้นเป็นตัวออกในกระตา แม่งที่นู่นนั่น
ครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
กับสามศูนย์
ครับผม เจ็ดเก้ากับสามศูนย์เนาะ
แม่นสามศูนย์เพิ่นว่าสิสิออกข้างล่างเด้อมาแท้เด้อเพิ่นว่า
โอ้ครับครับแต่มันก็อืม
ก็มีแค่นั้นล่ะก็เลยโทรมาย้ำให้
สามศูนย์
คือว่า ฝันดีอยู่นะ
ครับ
ก็เลยเอออยากให้ซื้อถือ
ที่ผ่านๆมาก็ฝันดีเนาะแม่เรียนเนาะ
แม่นฝันดีอยู่
อืมครับครับให้มีโชคใหญ่กับแม่เรียนเด้อมื้อนี้วันที่สิบหก สี่โมงแลงพุ่นล่ะครับคุณแม่สิได้รู้เรื่อง
แม่น
<laughs> สี่โมงแลง
ใจ เป็นบันดาลแต่ว่า เออก็ใช่นี่ตื่นขึ้นมากลางดึกมัน มันกลางใจมืออยู่ที่แบบ
หึ
เออเป็นอย่างน้อว่ามันมันเป็นยุ่มยำยุ่มยำอยู่ในกลางใจมือน่ะ
โอ้
ว่าโอ้ยเอฟซีเออถือเด้อถือของแม่เด้อว่า
คะ คันยุบยาบยุบยาบอยู่กลางใจมือเนาะ
เอออยู่กลางใจมือกลางดึกมาเฮาว่าที่เกิดเกิดแล้วบ่เคยเป็นจังซี่
โอ้ยบ่ มันว่าสิได้จับเงินจับทองบ่ล่ะแม่
บ่ฮู้แต่ว่าก็โอ้ยให้ถือเด้อว่าให้เขานี่เด้อก็ลุกขึ้นมาก็ เอาหน้าคือศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางอยู่หม้องนี้อยู่ให้เพิ่น ถึงมือถึงตีน เขากองของลูกเด้อว่า
แม่แม่เรียนบ่
เออ
แม่บ่ต้องซื้อเด้อครับเด้องวดนี้
จ้าจ้าแม่บ่ซื้อดอก
อืมครับครับคันถ้า มีโชคมีลาภก็โอ้ยก็บ่ยากหรอกเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็คือกันล่ะครับผมว่าแต่ขอให้มีโชคกับแม่เรียนเนาะครับ
ให้เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อแม่บ่ซื้อดอกให้มีโชคมีลาภเด้อดึงมือดึงตีนให้ถือเด้อ
สาธุสาธุเนาะครับเนาะ โอ
ได้ให้มัน้เข้า
ครับครับครับ
ก็ได้คิดประหยัดเด้อ
อืม
เริ่มก็เริ่ม
เป็นตัวไหนก่อครับเลข
เลขของแม่ก็มีอยู่สี่ปองหั่นตัว
ย้ำอีกนะครับย้ำอีกนะครับสามศูนย์
สี่ห้า สี่สองห้า เจ็ดเก้าสามศูนย์
บาทนี้แม่เรียนมักตัวไหนครับในชุดนี้
บางตัวไหนว่าแล้วมันก็ แต่ว่ามันก็ มันก็คือเบิดคือปองเลยแต่ว่าเพิ่นให้ให้เล่น สามศูนย์ข้างล่างเด้ออย่าหลงเด้อว่าสามศูนย์น่ะมันสิมาข้างล่างเด้อเพิ่นว่า
โอ้ครับสามศูนย์เนาะ โอ้แต่
สามศูนย์มันสิมาข้างล่างเพิ่นว่า
ครับ
ก็บอกแล้วบอกอีกอยู่
แต่สามศูนย์เนี่ยก็เลขดังแฮง
แต่มันก็คือเบิดอยู่ได้ละสี่ห้าน่ะเนื้อข้องูน่ะก็เห็นชัดเลย
ครับ
สี่สองห้านั่นก็เพิ่นก็บอกเพิ่นว่าอันนั้นมาขายเห็ดให้เพิ่นว่าสี่ร้อยยี่สิบห้าบาท
อืม ครับ ก็เอาไปเบิดทุกปองนั่นล่ะคุณแม่เนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่าโตเห็นน่ะมันบัดนี้โตแดงน่ะบัดครึ่งครึ่งอะครับ เจ็ดเก้า
ครับ
กับสามศูนย์
ครับ
แต่สามศูนย์น่ะเพราะว่าคือข้างล่างเด้อข้างล่าง นี่มันสิออกข้างล่างแต่มันสิมาข้างล่างอย่าหลงเด้ออย่าหลงมันคือข้างล่างเด้อเพิ่นว่า
ครับ ครับผม โอ้สามศูนย์เนี่ยก็เลขเลขเข้าอั้นเข้าดังเบิดล่ะครับคุณแม่ลอตเตอรี่ก็หายากครับ
โอ้ย แม่ก็บ่ฮู้ล่ะแม่แม่ฝันก็
อืมฝันแนวนั้นเนาะ
เว้า
ครับ
แนวฝันแนวนี่ก็ เว้าให้ลูกให้หลานฟังล่ะจักสิว่าจังได
ครับครับบ่เป็นหยังครับคุณแม่เอาตามนั่นล่ะเนาะครับเนาะ
จ้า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 มีโชคมีลาภเด้อเอฟ
โอ้ ขอบ สาธุสาธุสาธุ
ซี เอฟซีกินให้ได้กินได้อยากให้เข้าเด้อ
ครับผม
ลูกได้
อืม ครับก็ ขอบคุณขอบคุณคุณแม่เรียนหลายๆเด้อครับที่ให้ตัวเลขโค้งสุดท้าย
จ้า
เอฟ ซี กับบ่าวแอมเราทงครับ
จ้าจ้าจ้าให้โชคให้หมานทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุสาธุสาธุ
โอ้ย กราบขอบพระคุณครับ สาธุสาธุครับผม ครับขอบพระคุณแม่เรียนหลายๆครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ แม่เรียนเพิ่นก็ย้ำตัวเก่าล่ะครับโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะเป็นสามศูนย์นี่เพิ่นว่าล่างมาล่าง แต่เฮาก็กันทั้งล่างทั้งบนไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะกันทั้งล่างทั้งบนไว้ สามศูนย์เจ็ดเก้าในข้องูสี่ห้า ในข้องูใหญ่สี่ห้าแล้วก็ สี่สองห้านี่ ปีหน้ามา ขายเห็ดให้ครับ เนาะครับเนาะก็มีซ้ำนี่ครับท่านผู้ชม ก็ลองเอาไป ซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาถ้ามีโชคใหญ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิจดตัวเลขของแม่เลียน ไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ ไปรับชมตัวเลขกันเลยครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่เลียนครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ ตื่นขึ้นมาสะดือตื่นขึ้นมากลางดึกคันมือหยาบๆครับ สงสัยสิมีโชคเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เป็นตัวเลขสีแดงจึงคืงนี่ก็คือสามสิบกับเจ็ดเก้าครับ สามสิบกับเจ็ดเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขเห็นอยู่ในข้องูก็เป็นตัวเลขสี่ห้า แล้วก็ผีหน้ามา ขายเห็ดให้ ในราคาสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทครับ ก็ตัดเลนนำเนาะครับเนาะสองห้าห้าสองนำแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้ครับวันที่สิบหกมื้อนี้ครับผมให้มีโชคใหญ่เด้อครับท่านผู้ชมให้มีโชคใหญ่กับแม่เลียนเนาะครับเนาะ ขอให้ได้รับข่าวดีตอนสี่โมงแลงครับท่านผู้ชมให้ได้เฮเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะให้ได้เฮเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสามศูน ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า สี่ สอง ห้า สี่ ห้า ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าวันที่สิบเจ็ดครับท่านผู้ชม สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ